ใช่ เคสสำคัญสัตว์อะ
เพื่อนพี่โทนี่ขยันทำงานจัง
เออไม่ได้ขยันทำงานครับ คือมาที่นี่ปุ๊บใช่ไหมเพิ่งมาวันแรกเหมือนกันแต่เดี๋ยวกระทืบ
นะฮะ อ๋อ โอ้โห
อืมไม่
เหมือนที่หมอดูเขาเมาส์พี่โทนี่ไว้เลยอ่ะ
ว่า
เขาบอกว่าเขาดูดวงให้พี่โทนี่เป็นคนแรกก็คือวิถามไงว่าเขาว่าดูแม่นไหมเคยดูให้ใครหรือเปล่า
อ่า อ่า อืม
เขาบอกว่าดูแบบรีบๆแล้วพี่โทนี่ก็รีบไปแล้วเขาก็ทายว่าพี่โทนี่อาจจะมีเรื่อง แล้วอยู่ดีพี่โทนี่ก็โผล่มาข้างหลังตกใจหมดเลยอ่ะ หมอดูคือตกใจอ่ะ หนูว่าเขาก็ดูแม่นอยู่นะ
หนูจะไปเชื่ออะไรพวกนี้เลย
โหหนูยืนดูเป็นชั่วโมงเลย <laughs> หนูเสียใบเกตไปตั้ง5 ใบ
มันเป็นมิตร
แล้วหนูอะเพิ่งเข้าเมืองมาไงหนูก็แบบ ยังไม่ค่อยรู้อะไรอ่ะ หนูว่าหนูโดนหลอก
ใช่มันเป็นมิตร มันไม่ฉาชีพ
แต่ตอนแรกอะเขาอะยังไม่พูดชื่อพี่นะเขาบอกว่าเขาว่าดูให้คนนึง พูดชื่อว่าดูให้พี่โทนี่ ก่อนที่พี่จะเดินมา
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เออผมอยู่เลเบลแล้วครับรถ
โอเคครับรอหนึ่ง
คันสีฟ้าได้ครับ
รอเดียวครับ ไม่ถึงนาทีครับ
ได้ครับ
กำลังจะห่อไปครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เขารอนาน
เร็วสุดได้เท่านี้ครับรถมันได้แค่นี้
อ่ะหอ ดาวเต็มท้องฟ้าเลย
อุ๊ย ถ้าเบรกก็สาม
เขาบอกว่าหนูจะได้พี่ชายหนูก็งง หนูก็เลยเชื่อเนี่ย
อ๋อเขาได้พี่เป็นพี่ชายเหรอ
ใช่ครับ <laughs> พี่บอกว่าพี่จะเป็นพี่ชายให้วิปเมื่อกี้
ถูกถูกเดี๋ยวเป็นให้ที่นี่ เผื่อตอนหนูเหงาไง
อ่ะฮะ
แต่ว่าหนูโดนปล่อยทิ้งคนเดียว
อ่า หนูโดนทิ้งอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็พาหนูมาเรียนหนังสือแล้วหนูปวดหัวมาก คือหนูตอบผิดไปตั้งหลายข้ออ่ะ
หนูไม่พอเครื่องคิดเลขอะดิ
อ่าฮะ
ฮัลโหลครับมาแล้วครับ
หนูชอบคิดในใจ
ครับเดี๋ยวผมเข้าไป
นะครับ
ปลาฉลาม ทำยังไง
ทุกคนคิดว่า20 ทีติดป่ะ
หนูไม่พกเครื่องคิดเลขเพราะหนูชอบคิดในใจ
จ้าดูแล้ว
<laughs> กลัวไม่ได้ยิน
ทำยังไงอ่ะ
258ครับ
หนูขายของแบบนึง
โอเค
ที่นี่มีปลาฉลามด้วย
พี่ที่จะซื้อกล่อง
ถูกครับ258ถูกครับ
เอา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงทีละคน
แล้วหนูให้ผิดนะ
อ่ะ
ขอแนะนำ
258ครับ
ครับ
258ได้ไหมครับ
ครับ258เอาเป็นทีละคนแล้วกันนะเอาผู้หญิงก่อนแล้วกันนะไม่ใช่
พี่เก็บเข้าตู้แล้วบอกหนูนะ
เก็บแล้วครับ
ไม่ได้แล้วขายนี่อยู่เอามาทำเราไปขโมยอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะอย่าเพิ่งขึ้นดิโอ้แค่ขอยืมใช่ไหมเจ้าของรถมาทวงที่ลุงอ่ะคิดดูดิ
หนู ID 29ครับ
เอาเหรอ
ว่าไงครับ
เปล่าค่ะหนูแค่ทักเฉยๆ
เรียกอะไรเอ่ย
29ครับ
หนูยืนรอพี่โทนี่แล้วหนูเหงาเหงาหนูก็เลยแค่ทักพี่ปลาฉลาม
อ๋อ
ปลาฉลามดุไหมคะ
โดครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ258ครับ
งั้นหนูไป
ไม่ใช่
ดีกว่าหนูกลัวโดนกิน
งำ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 
อย่างงับหนู
งำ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 
ไปด้วย
งำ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 
เล่นอะไร
โดนดุเลย
20,000ครับ20,000
ถ้าคนแบบนี้เป็นแฟนกูขึ้นมากูถาดแตกตายเลย
20,000
ดีนะไม่ใช่เลขอะไรครับ
ไม่มีตังค์อ่ะ
728ครับ
ไม่มีตังค์
ผมเอา60,000พอครับ
หนู ID 29นะ
20,000นะครับ
ไม่มีตังค์
ไม่ต้อง
ปลาฉลามปล้นตังค์พี่สาว
เรียกอะไรนะครับขออีกที
เหรอ
นี่ป่ะ
728ครับ
แต่เขามาเรียก
หรือว่าเอาอะไรเพิ่มก็บอกได้นะครับ
เกี่ยวกับกล่องครับเอาหมด
ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงครับ
เอาไม่ได้ไม่
ตอนนี้ผมเหลือแค่เหล็กไปอย่างเดียวแล้วครับ
ไม่เอาครับไม่เอาขอโทษที
ครับ
ขอบคุณครับ
สงสารพี่สาวอ่ะพี่สาวคอตกเลย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรอ่ะ
225
ปลาฉลามปล้นตังค์พี่สาวทุกคน
ไม่ได้ปล้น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 
ปลาฉลามปล้นตังค์พี่สาว
ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้นไม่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 ไปไม่ไปไม่ไปไม่ถ้าไปแล้ว20,000เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรพูดถึงท่าเลขอะไรแพงอ่ะงำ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 
พี่ตีอาวุธแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
งำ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 
โอ้ยพี่ปลาฉลามเดี๋ยวหนูเกือบล้มแน่วิ่งมาดักหน้าหนูทำไมเนี่ย ต้องทำพิธีก่อนพี่ปลาฉลามช่วยทำพิธีให้พี่โทนี่แล้ว
งำ
จะได้ตีติด โอ้โห
เนี่ยวิธี
ฮะ อันนี้คือการก่อกวนหรือเปล่า
ไม่ครับ
แต่พี่โทนี่ไม่มีสมาธิ
ชื่อน่ารักจัง
เออเสียงอะไรอ่ะ
มีใครไฟฟ้าแลกกับเงินแดงไหมครับ ต่อพี่ชาย ไฟฟ้าแลกเงินแดงไหมครับ มีไฟฟ้าไหมมีไฟฟ้าไหม
หนูเดินวนรอ
ครับ
เอ้ยเมื่อกี้หนูยังเล่าเรื่องดวงไม่จบ
อ่าว่าไป
ดูให้หนูหลายอย่างมากเลยดูทั้งเรื่องทำงานเขาก็บอกว่าหนูอะทำอะไรแล้วจะรวยแล้วเขาก็ ดูเรื่องครอบครัว
อืม
แล้วเขาก็ดูเรื่องความรักเขาบอกว่าหนูเด็กไปอีก3 ปีถึงจะต้องมีความรักได้ อ่าฮะ จะร้องไห้
แล้วหนูคิดว่าหนูควรมีความรักหรือยังอ่ะ
ก็หนูก็โตได้มั้ง
ไหนครับไหนตัวโตให้ฟังหน่อยดิ
<laughs> ไม่เอาหรอก
หยอกหยอกหยอก หนูเป็นแบบนี้หนูก็น่ารักอยู่แล้ว
นะ มันไม่จำกัดอายุนี่นา
ถูกถูก
อันนี้ตีไปกี่ทีแล้วครับ
หน้านี้เพชร
ไม่บอกหรอกค่ะอยากอยากอยาก <laughs> หนูก็ไม่รู้
อ่าอ่า
แล้วพี่เขาตอบ
อ่ะตีทีที่แปดครับ
อ๋อครับผมตียากไหมครับพอรู้ไหม
อืมไม่รู้เลยครับ เดาไม่ได้เลย
พี่ชายลองตีไหมคะ
ผมขาดเงินแดงอยู่เลยอะ
อ่า
ครับผม
หนูว่าอาจจะไม่ยากก็ได้นะคะ
ใช่เพราะพอตอนที่ผมขึ้นขวานไปก็ ห้าหกทีอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเกิดตอนตีก็ลองเช็คดวงก่อนก็ได้ค่ะจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะดวงดีเปล่า
พอจะมีโซ่ตัวเหลือๆ
นั่นละสิ ดวงไม่ค่อยมีด้วย
เงวงั้นก็ยังไม่ต้องตี
ครับผม
เงินแดงยิ่งไม่มีอยู่
ใช่ครับ เงินแดงเหลือ150เอง
หนูตลอดเลย
ครับ
ตีเสร็จแล้วเหรอ
เอาลองลองหน่อย
<laughs>
อ๋อได้ ช่วยบวกดวงหน่อย
สาธุอุ้ย ขอให้ติดโอมาลึกกึกกึ๋ย ต้องร้องเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วล่ะ พี่โทนี่ต้องร้องเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้องเป็นหนูที่ร้องเพลง
เชื่อหนู ให้หนูร้องเหรอโอ้โห
ถูก
แต่คนที่นี่เขาก็วิ่งหนีกันไปหมด
แล้วคนที่นี่เหลือใครบ้าง
เหลือพี่โทนี่เหลือวิปครีมพี่โทนี่วิปครีมพี่โทนี่วิปครีมพี่โทนี่วิปครีมโห
เยอะแยะเลย
เหลืออีกตั้งเยอะเนี่ยเขาต้องวิ่งหนีออกไปหมดแน่เลยถ้าหนูร้องเพลงเนี่ย ถ้าหนูเป็นไอ้เต้าด้วย ตอนแรกพี่ชายหนูอะเอาหนูอะไปฝากไว้กับตั้งหลายคนแต่ไม่มีใครรับฝากเลยเขาบอกว่าหนูซนเกินไป
ก็หนูตอนจริงไหม
ไม่หนูพูดน้อยจะตาย ตั้งแต่นั่งรถมาหนูยังเอ้ยหนูหยุดพูดแล้วเอ้ย ยังมั้ง หนูยังไม่ได้พูดสักหน่อย เฮ้ยอีก9 นาที เราไว้วันไหนหนูร้องเพลงให้ฟังแต่ไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าหนูเจ็บคอแล้วอ่ะ
ได้เลย เรื่องนี้เตรียมไว้ติดหรือเปล่า
พูดเยอะเกินอ่ะ ติด สาธุ โอมเพียงติดไหม ถ้าติด ต้องให้รางวัลหนูเพราะหนูเป็นตัวนำโชค
แล้วถ้าไม่ติดล่ะ
ถ้าไม่ติดก็ต้องให้หนูอยู่ดีค่ะ <laughs> อ่าฮะฮ่าฮ่า
เธอสุขใจ
โอ้โห สงสัยจะติดแล้ว
สาธุ
สาธุอุ้ยพี่โทนี่เป็นไอ้เต้าแล้ว ไอ้เต้า
เฮ้ย20ทีจะไม่ติดจริงเหรอวะ
นี่ไงไม่มีใครแล้ว
ถูก
เราต้องตีติดแน่ๆ อาวุธต้องเป็นของเราแล้วพี่โทนี่ เชื่อหนู
เขาจะมองว่าเธอ
อยู่กับหนูพี่จะไม่ปวดหัว เพราะว่าหนูพูดน้อยมาก และหนูก็ไม่กวนด้วย หนูพูดคนเดียวได้ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> มีปลาฉลามไปไหนนั่น
เรื่องห่วงผมเอาเงินแดงมาซ่อมให้อยู่แล้วครับถ้าไม่ติดอ่ะ
มีปลาฉลามหลอกตังสาว อันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนอุโมงค์เลยอ่ะ
ใช่มันเป็นตู้เซฟ
อ๋อ แล้วในนั้นใส่ใจได้ไหม
ใส่ใจไม่ได้เพราะ
ก็เอาใจไปไงจะได้ไม่ให้ใคร
ใจเราไม่ได้เก็บไว้ไง
เอาไม่ได้หรอ
ใช่ เพราะใจเราต้องเก็บไว้ให้คนที่เรารักไง
อ๋อ ก็ตอนนี้ยังไม่เจอก็แอบไว้ก่อนไง
อ๋อเก็บใส่ตู้ไว้ก่อนเหรอ
ใช่เดี๋ยวมีคนมาขโมยใจเราไป <laughs> จะทันไหมนะ โอ้โหอย่างซิ่งเลย ดาวเต็มท้องฟ้าเลย
ใช่ ดาวอย่างสวยอ่ะ
ถ้าพระจันทร์เต็มดวงน่าจะสวยกว่านี้
ก็เต็มดวงนะของพี่
อ้าวเหรอหนูเห็นมันครึ่งดวงเองอะ ว่าสงสัยคนละฟ้าแล้ว <laughs> ทำไมเรามองไม่เห็นไม่เหมือนกัน
ไอ้สมมติพระจันทร์ไม่เต็มดวงไม่เหมือนกันเราก็มองแค่ดาวดิดาวจะได้เหมือนกัน้
โอ โอเคครับ ได้มองกับพี่ก็สวยหมดแหละ
เวอร์เวอร์เวอร์สุดๆนะ
<laughs> ต้องอ้อนไว้ก่อนเดี๋ยวโดนทิ้งหนู <laughs> โดนทิ้งหมดแล้วเขาคงปวดหัวหนูพูดเยอะ
ไม่ต้องห่วงไม่ทิ้งแค่ไปแบบไม่บอก
อ้าว
หยอกหยอก
ร้องไห้เลย
แล้วเดี๋ยวเราเอาเบอร์เรามาด้วยโอเคไหม
เบอร์หนูเหรอ
ใช่
จำเบอร์ตัวเองไม่ได้เลยอะ ว้าฮ่าฮ่า อุ้ยทันด้วยอีก5 นาที เบอร์หนูนะ5492034
อืม
5492034 5492034 อุ้ยขอโทษค่ะพี่ชายยินบัง
อืม อืม อืม
หรือเปล่า
อืม
ฮะ
อืม
เออเป็นอะไรไหมคะ
อืม
อ๋อนี่ชื่อพี่ชายพี่ชื่อเฮียเกียร์
อ๋อสวัสดีค่ะ อีเกียเหรอคะ
ปะ ไม่เฮียเกียร์เฮีย
อ๋อชื่ออะไรนะ
เรียกอีเกีย
เกียร์
อ๋อเฮีย
ฮะ
ไม่ใช่เจนะ
<laughs> หนูโอหนูขอโทษ
ไม่เอานะป้า
หนูขอโทษหนูได้ยินผิดนะ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
เฮียเกียหนูชื่อวิปครีมค่ะ
อีวิปครีม
เออไม่ใช่ เออพี่เขาพูดคือเลยโหอะไรครับเนี่ย ก็วิ่งหนีด้วยนะ ร้ายนะ เฮียเกีย
ไปเดี๋ยวเจอกันตอนประเทศเปิดค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้เดี๋ยวประเทศเปิดเจอกัน
ได้เลยครับ